พระสุทธิสารเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารและดอกเตอร์สุรพลชามาศผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้บริษัทโกลบอลลูบิแคนนำรถบำบัดน้ำเสียเคลื่อนที่มาบำบัดน้ำเสียในคลองบริเวณโดยรอบวัดบวรนิเวศวิหารกราบนมัสการพระพุทธชินสีและพระสุวรรณเขตองค์พระประธานวัดบวรนิเวศวิหารและกราบพระศพของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ณตำหนักเพชรด้วยครับ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะฮะขณะนี้รถเราได้เริ่มปฏิบัติงานแล้วครับโดยสูบน้ำจากในคลองนะฮะมาบำบัดน้ำพอได้ น้ำดีออกมาแล้วเราก็ปล่อยออกมานะครับนี่มีนักข่าวจากนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ด้วยนะฮะมาทำข่าวเนี่ยครับ น้ำที่หลังจากบำบัดแล้วนะฮะเราก็จะทำเป็นน้ำตกนะครับเพื่อที่จะเติมออกซิเจนให้กับลำคลองด้วยนะฮะลำคลองนี้มีความยาวประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ขณะนี้คุณวัชชัยก็กำลังคุยอยู่กับประธานชุมชนของวัดบวรนิเวศวิหารนะฮะ มีแนวคิดว่าจะนำเครื่องมาติดตั้งอย่างถาวรเพื่อจะเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระพลพระชนมพรรษาแปดสิบเจ็ดพรรษาและนี่คือพระสุทธิสารเมธีนะฮะกำลังยืนคุยอยู่กับคุณธวัชชัยนะครับ เนี่ยครับน้ำนี้นะฮะเนี่ยบำบัดแล้วก็ปล่อยมาอยู่ตลอดเวลาครับเริ่มทำงานมาตั้งแต่สิบโมงเช้านะฮะ ก็ทำอยู่ตลอดวันเลยนะครับทำมาเรื่อยๆครับโดยที่คุณธวัชชัยพุ่มเรืองนะฮะ เจ้าของโครงการก็ได้มาควบคุมดูแลการปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากนะฮะน้ำออกมานี่ใสสะอาดเลยครับทำให้น้ำเนี่ยนะฮะ ไปแทนที่นะน้ำเสียเดิมนะฮะที่ค่อนข้างจะขุ่นมัวนะฮะสีเขียว นะครับให้กลับมาใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้พวก ปลาแล้วก็เต่าที่อาศัยอยู่ในนี้ได้มีน้ำที่บริสุทธิ์ได้อยู่อาศัยและหายใจกันนะฮะและนี่คือทีมงานนะครับครับผมแล้วก็ขวดซ้ายมือสองขวดนี้นะฮะเนี่ยที่เห็นนี่คือน้ำที่เราบำบัดก่อนบำบัดนะครับก่อนบำบัดซ้ายมือเนี่ยฮะหลังจากบำบัดแล้วก็คือขวดเล็กๆเนี่ยนะฮะเก็บมาโดยรอบนะฮะรอบเลยรอบบริเวณวัดนะฮะในคลองนะครับดูว่าน้ำนี่จะใสยังไงก็จะใสกว่า ก่อนที่จะบำบัดนะครับเราดูโดยบริเวณโดยรอบลำคลองเลยนะครับนะซึ่งในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วฮะเป็นวันที่สองของการบำบัดแล้วนะฮะขณะนี้ก็เป็นเวลา สามโมงเย็นนะฮะ สิบห้าจุดศูนย์ น.ครับก็ยังคงทำงานและบำบัดอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยครับคือน้ำที่เราบำบัดมาแล้วก็จะใสแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนี่คือทีมงานของเรานะครับแล้วก็นะฮะเดี๋ยวจะตักน้ำให้ดูนะฮะที่ออกมาจาก ที่เราบำบัดแล้วนะฮะที่ปล่อยออกมาลงคลองนะฮะเดี๋ยวดูว่าน้ำใสยังไง เนี่ยครับน้ำก็จะใสแบบนี้เลยนะฮะไม่มีกลิ่นครับครับไม่มีกลิ่นเหม็นครับน้ำก็ใสสะอาดทำให้ ปูเต่านะฮะปลานะฮะได้อยู่กันอย่าง มีความสุขนะครับนะครับพวกสัตว์น้ำก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุขครับ ไม่มีสารพิษนะครับ เนี่ยครับออกมาเนี่ยฮะใสนะฮะทำเป็นน้ำพุแล้วก็ เป็น ออกไปเป็นออกซิเจนด้วยนะฮะเติมลงให้กับลำคลองด้วยครับ เนี่ยครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆฮะจนกระทั่งถึงเย็นก็วันนี้ก็คงจะสิ้นสุดการทำงานแล้วนะครับเพราะน้ำในคลองใสหมดแล้วนะครับ เนี่ยเพื่อเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับขอบคุณมากครับผมขอบ